มาเปเรามาทายหอหีบหนึ่งพยางค์นะจ๊ะมาใครจะได้ทายก่อน
มาค่ะ
พอเอา
เริ่มจ้า
หอนค่ะ
หอน
จ้า
ไม่มีจ้า
หอนบ่มีเฮามีบ่คะ
เฮามีค่ะ
ต้ม
เห็ดค่ะ
เห็ดคืออะไรคะ
เห็ดที่เกิดตามโคกตามป่าไงคะ
มีค่ะ
เห็ดหยังเรียน
เห็ดเพาะ ใส่หลายแนวกิม
เห็ด
<laughs> อย่าบอก
อย่าไปเกี่ยวกับเขาเด้อ
เห็ด
ตึง
เห็ด
มาค่ะต่อ
เห็ดเพาะเห็ดละโงก
คอยรู้แล้ว
ห่วย
คอยว่าสิแกงใส่หยังเสร็จได้แล้วดิ
โอ้ย
เห็ดมีเห็บมีบ่คะเห็บ
เห็บอยู่ไหน
เห็บมีน้ำหมาค่ะ
ไม่มีค่ะ
เอาคือบ่มีเต็มอยู่
เหาะมีไหมคะเหาะค่ะ
เหาะ
ค่ะ
หมายถึง
เหาะเหินเดินอากาศเหาะขึ้นฟ้าเลย
ไม่มีค่ะ
หีบมีบ่หีบ
หีบสมบัติ
ค่ะ
มีค่ะ
นั่น คอยไปหีบแล้วเจ้าอย่าไปอันนั้นนะ
ไปยัง หอบมีบ่ค่ะหอบ
หอบมีค่ะ
โอ
วิห้อบกับมี
หอบเสื้อผ้าไปอยู่น้ำไผ่
บักน้อยๆว้าย
ไปยืนน้ำบักน้อยๆนั่นล่ะเบิ่งหยังบอกคอยสิกิม ตึง
อ่าให้มีไหมคะ
ให้
ค่ะ
มีจ้า
ให้ให้ ให้ยายเลียนไปหาบักน้อยๆ
ได้ค่ะ
ให้แล้วมันบ่
เออ
เฮามีบ่ค่ะเฮาเฮาแหมเอา
เอามาเฮายังดูแต่ค่อยเฮาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วค่ะ
ฮะ เฮาละเตี่ย เอ่อ เอ่ออีหยังวะ เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยว เฮา หำมีบ่คะ
ไม่มีค่ะโอ้มี
เอา
ว้าย
ตั้ม
ผู้ใดเขียน
ตะลำตั้มตั้มตะลำตั้มตั้ม อา
โอ้ย
อา
นอ
หำมีแล้วจะมาอันนั้นนะ
ยัง
มันสิมาคู่กันนั่นแหม่
ต่อค่ะ
อ่ามานี่กะสิ เหินล่ะค่ะเหินมีบ่
เหินไม่มีจ้า
หัวค่ะ
หัวไม่มีจ้า
เออ
หัวบ่มี
หัวบ่มี
อหยังเนาะ เอามันคือหลายอยู่มันคือคือบ่ออก
เออ
อัน ห้า ห้ามีไหมคะห้าค่ะ
หาหมายถึง
ห้าหมายถึง
ห้ากินยัง
ด่าแหม่
อ๋อคำด่าใช่ไหมคะ
คำด่าแหม่
คำด่า
จ้าภาษาอีสานเขาชอบด่าบักห่ามึงเอ้ยนั่นน่ะ
ว่า
โอ้ไม่มีค่ะ
อืม
แม่งไปบ่ถือเลยถือคาบันห้าเตี่ย
เออ
ห่วยห้าแล้วก็ หัดมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ที่เป็นไข้หัดน่ะ
หัดก็ไม่มี
อืมหัดไม่มี
หัดก็ไม่มี อะไรแบบนี้ หา หามีไหมคะ
หา
ค่ะ
หาไม่มีจ้า
หาไม่มีมีห้าไหมคะ
มีค่ะ
อ้า เอา ไปเจ็ดแปดมีสองลูกนะต้องเล่นจนนั้นไม่ทัน
ตี
เออ
ป้าดังตึมว่ามันแตกสองพุตี
แต่กันเดียวอือ
ตี หกมีไหมคะหก
บ่มีจ้า
หกมันมีเจ็ดมีโอ้บอแมน
หอหีบจ้า
แหกมีไหมคะ
ไม่มีค่ะแหกนี่หยัง
แหกซูเนลค่ะ
เอา
เอา
แล้วเรียนงงแล้วแหก
หกหกแล้ว หกแล้ว
แหก
หกแล้วก็
อ่า
เอา มันเอียงเนี่ยมันคือสีอืดแต่หอหีบเนี่ยมันคือหลายอยู่อ่ะ
มันบ่อืดแต่ขึ้นบ่ออก
ลองคิดดูค่ะ
อืม
ลองคิดดู
อีหยังอ่ะ จะไปก้มหาอันนั้นฮะ
เห็น เห็นมีบ่เห็น
เห็น
ข้าเห็นเห็น
เห็นไม่มีค่ะ
แหบ
แหบ
ค่ะเสียงแหบ
แหบแหบไม่มีค่ะ
หูมีบ่ค่ะหู
มีค่ะ
ปาด
ตึง
ปาดหู
หูแล้ว
อือ หกมีไหมคะ
ไม่มีจ้า
หกก็ไม่มี
อืม
หอยมีไหมคะหอยอ่ะ
ค่ะมีค่ะ มีค่ะ
บักหอย อืม
ปาดมันมาหาหูหาหอย
อืม
อ่ะลองคิดดูค่ะ
เออหางค่ะ
หางไม่มีจ้ะ
อ่าน
แหมีบ่แหค่ะแห
แหไม่มีจ้ะ
เออแหบ่มี
อืม
มันสิมีหยังบัด
ลองสะกดดูค่ะ หอ
หือ หอ
หอ
ห้ามมีไหมคะ
มีค่ะ
อื ม ห้ามเลี้ยนห้าม
แหบ่มี โอ้ห้ามติว่าน่ะ
เออ
เอ้าข่อยว่าสิว่าหยังวะ เหิม
ไม่มีค่ะ
หาบ
ไม่มีค่ะ
อันนั้นก็บ่มีอันนี้ก็บ่มี
ตึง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 
หัวมีบ่หัว
ไม่มีค่ะ
หาน
หารไม่มีค่ะ
เหินเอา
โอ้ยจะเป็นเหินดูหรอก ก็จะเหินไปแล้วก็ไป
ไม่มีค่ะ
ว้าเหินแล้วเหินอีกเว้ย เออคือกระบอก
หุบ
ให้ข่อยก่อนเนี่ย ฮักค่ะฮัก
ไม่มี
โอ้อัน
หาคนทอดลำพู
หอหูหอหี
เอาสิเอาก็เอาหูมัน
เออ เออ
หุบ
หุบติ
จะมีไปกรรมการว่าบ่มีแถวห้า
หุบบ่มี
บ่มีจ้า
หุบบ่มี
มันบ่ได้เออเธอตอบไปเลย
เอ่อหุบไม่มี เห็นเดี๋ยวเอาไปเร็วได้เนาะค่ะ
จ้า
เห็นก็ไม่มีเอาเล่น
เยี่ยนจ้า
อ่า หอมมีบอกค่ะหอม
มีค่ะ
เธอไปหอมใคร
หอมแฟนจ้า
หอม
นี่ยิติแฟน
อ่าไหมีไหมคะ
นี่ค่ะ
โอ้
โอ
ย้ ยายแปรหมดค่ะ
แม่ชนะแล้วเธอไป
ดู ดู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  ดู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 
กรรมการขึ้นมาเขียนอันนั้นให้คอยคอยลืมเบิง
มันคู่กันเด้ค่ะ
มันออก อากาศเหรอนี่ว่าเป็นหยังดอกมา
หำพะนะ
โอ้ยมันจะน่าเกลียด
ไม่เป็นไรค่ะไปไปไปถ่าย
มันว่าเป็นหยังดอกค่ะหำซื่อๆ
<laughs> มันซื่อๆกับใครตัวมันก็สิว่าเฮาว่าเอาใกล้ๆมาเว้ามันก็บ่แม่นล่ะค่ะ
ไป อ้าว บ้านข่อยเขาเอิ้นจังสั้น เจ้าสิหมุนเนื้อข่อยสิหมุน
โอ้เธอถึงหมุน
ตาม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 ครับมามาเอฟซีข่อยบอกว่าจะว่าไปให้มามามาพันมาพันมาจอดห้าร้อย
พันบ่มาหลายมื้อเลยเด้เธอพันพันแม่เธอพันให้ได้
โอ้
โอ้ได้ห้าร้อยไวๆมันลมพัดไปแล้ว
ยาย
ไป
จ้า
ไป
เอาพันได้เล่นไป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 ฮะไม่มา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 ฮะ
ไปไปมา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 
พันมาพันมาพันมาลูกพันไปพันมาโอ้ยห้าสิบบาทเรียนร้อยหนึ่งอย่าเฝ้า
มามา มา ห้าห้าร้อยร้อย
ห้าสิบบาทจ้า
เฮ้ยอย่ามันไปร้อยดิเอางั้นอ่ะ
ยายแปรมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะ
กำลังล้มมาพอดี
ไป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 โอ้บอแมนเอฟซีคอยบอกว่าให้ว่ามาว่าสันเอามาลูกพันมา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 ไปทางใดร้อยหนึ่งกาวจอดเลย
มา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  มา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  มาพันมา โอ้ยมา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 โอ้ยโอ้ย ปาดโตเธอได้หกร้อยอยู่ตัวเนี่ยแต่ฉันได้ห้าสิบบาท
เจ้าสิบอกบอกเบิ่งหน่อยๆบ้างได้มื้อนี่
มื้อนี้ยายบ่หมานยายบ่หมานดอกละ